เป็นไงบ้างเจ บรรยากาศวันนี้โดยรวมๆนุกกี้พามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดูสาวๆ เหล่าเซเลบริตี้ลงไป dancing แล้วใช่ไหม interview แล้ว ทีนี้มันถึงช่วงอะไร รู้ไหมว่าช่วงอะไร
ช่วงนี้เป็น English for Fun นะครับ
เอ๊ะ English for Fun วันนี้มีคนมาจากลอสแองเจลิสเลยใช่ปะ
อ่า
นุกกี้ขอถาม นุกกี้เคยได้ยินคนอังกฤษพูดว่า Where is the loo ใช่ไหม
Where is the loo ใช่ ครับคนอังกฤษ
Where is the loo? Where is the loo? ถ้าเกิด I ถาม you หรือ you ถาม I ใช่
loo loo อยู่ไหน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  loo
รูอยู่ไหน ไหนคือรู
ไหนคือ loo loo loo
มีแค่รูเดียว รูบนรูล่าง
loo ที่ไหน
รูอยู่ที่ไหน นั่น น่ะสิ What is mean What is loo?
loo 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 บอก คนอังกฤษเขาจะใช้คำว่า loo ครับ
Spell ค่ะ spell
LLOOLOO นะครับเป็นคำประโยคคำถามของ ประจำของคนอังกฤษโดยเฉพาะเลยครับ
ของคนอังกฤษเลยใช่ไหม
รู้ไหมว่าเขาถามว่าอะไร
เอาเขาถามว่าอะไรเขาถามว่าฉันมีรูไหมอะเหรอ
Where is the loo อ่ะ Where loo loo อยู่ไหนอันเนี้ย Where is the loo เนี่ย
น่ากลัว
loo เนี่ยเป็นคำถามของคนอังกฤษเนี่ยเขาจะถามว่า loo อยู่ไหนนี่หมายถึงว่าห้องน้ำหรือว่าส้วมอยู่ที่ไหน
แล้วทำไมเขาไม่ใช้ toilet ใช้ bathroom อะไรอย่างเงี้ยที่นุกกี้เคยได้ยินมา
อันนี้จะเป็นคำเฉพาะบ้านเมืองเขาอะครับ
โอ้โหอย่างนี้ฟังก็ตกใจกว่าสิ่งแบบสมมติมีฝรั่งเดินเข้ามาแบบ walking to me แล้วแบบหน้าตาซีเรียสมาก Where is the loo? Oh my god, oh my lord.
Loo อยู่ไหน
ฉันไม่มี รูให้เธอ
Where is the loo?
ถ้าเกิด เจสันมาถามกี้นะกี้โกรธตายเลยอ่ะถือว่าไม่ให้เกียรติกันอย่างรุนแรงเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรก็ชี้อย่างเดียวว่า loo อยู่ที่ไหน
ก็รูอยู่ที่นี่ ใช่ปะ
loo เดียวหรือเปล่า
มีอะไรรูรู
โอ้โห
รูจมูกอะไรอย่างเงี้ยอะไรลูก
loo หรือว่าข้างหลังครับเนี่ยห้องน้ำครับ <laughs> The loo ครับ
This is toilet ก็คือ
The loo is over there ก็ได้ครับ
อ๋อ ก็จะพูดว่า the loo is over there spell อีกครั้งค่ะท่านผู้ชมอยากจะรู้ไอ้ loo ภาษาอังกฤษเนี่ย
loo ภาษาอังกฤษ LOO อ่ะหมายถึงว่า toilet ส้วมหรือว่าห้องน้ำอะครับ
LOO แค่นั้นเองเหรอ
ครับ loo
ถ้าเกิดเราไป search ใน dictionary จะมีปะ
จะมีครับ
มีเหรอ แสดงว่าภาษาอังกฤษมันดิ้นง่ายนะ
เป็นคำประจำเนี่ยรับรองว่าไปผับไปที่ไหนเนี่ยคนอยากรู้ว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นชาวอังกฤษเนี่ยชาว UK ลอนดอนอังกฤษอะไรพวกเนี้ยเขาจะใช้คำว่า loo แน่นอน
แสดงว่าอย่างเงี้ยมันจะต้องมีคำแสลงแปลกๆ อีกเยอะเลยสำหรับคนอังกฤษเลยใช่ไหม
มีอังกฤษมีออสเตรเลียมีอเมริกาใช้คำไม่เหมือนกันนะครับ
อย่างนี้นุกกี้ก็ตายสิแล้วนุกกี้จะเห็นหน้าฝรั่งแล้วจะรู้ไหมว่าอันนี้ เมื่อผ่านมา
ไม่เป็นไรนุกกี้มาเรียนกับเจสันก็ได้
เจสันจะสอนท่านผู้ชมใช่ไหม
แต่สอนผู้ชมใน
สอนฟรีเลย
English for Fun เนี่ยสอนทุกภาษาอะไรภาษาอังกฤษภาษาออสเตรเลียอังกฤษก็ได้ครับ
สอนฟรี
สอนตามรายการนะครับ
นึกว่าสอนฟรีไม่ถ้าเกิดเขาอยากจะ connect เจโดยตรงอ่ะเจขึ้นเบอร์โทรเลยป่ะข้างหน้า
อ่า
www. อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ป่ะ
เลขเบอร์นี้ครับ 00001
0001ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณเจมากเลยอุตส่าห์มาบอก แถลงไขคำว่า loo ที่แบบนุกกี้ไม่เคยรู้มาก่อน
จำไว้ว่า loo อยู่ที่ไหน where is the loo นะครับ จะได้ตอบเขาได้
นุกกี้รู้แล้ว
แล้วอย่าไปชี้ผิดที่นะครับ
โอเคในเมื่อเรารู้แล้วว่า loo อยู่ที่ไหนเราไป loo กันดีกว่าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย